สวัสดีครับผมช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะวันนี้รถขายอีกหนึ่งคันนะฮะ อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
อ่าเดี๋ยวมาดูรถขายนะวันนี้ อันนี้เดี๋ยว สองคันนี้ขายนะครับแต่คันนี้หัวฉีดพังสี่หัว อ่า คันนี้ลูกค้า อ่าจองแล้วจะมาจำวันนี้เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ลูกค้าดูกันนะครับ อ่าสภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยฮะเดี๋ยวขับออกไหม อันนี้แบตไม่มีนะอันนี้ผมเอาแบตมาใส่ไปแล้ว อ่าเดี๋ยวมาดูสภาพโดยรวม กันว่าเป็นยังไงนะ อ่าเดี๋ยวขับออกมาถ่ายบ้างบ้าง อ๋อ อ่า ดูนะครับเครื่องติดได้นะครับวิ่งได้นะคันนี้ อ่าอันนี้จอดนานแอร์ก็จะ ไม่ค่อยเย็น อาจจะต้องเติมยาแอร์อ่าเร่งได้ปกติ สภาพภายในก็ประมาณนี้เลยครับ ภายในก็สวยๆแต่แอร์ไม่เย็นอาจจะต้องดูเติมน้ำยาแอร์ก่อนหรือเปล่าเพราะรถจอดนานนะนี่ สภาพโดยรวมภายนอกนะครับ อ่าประมาณนี้เลย อ่า ตู้ก็ยังสวยๆนะฮะ อ่าตู้ภายในนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ คันนี้รู้สึกพื้นมีแม็กไลเนอร์นะ ใช่ไหม อ่าพื้นมีแม็กไลเนอร์นะครับเนี่ย เอ อ่า body โดยรวมภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้ นี่บันไดข้างอ่า สิ่งที่ต้องทำนะคือเดี๋ยวเซ็ตช่วงล่างด้วยนะครับคันนี้แล้วก็เปลี่ยนสายพาน timing อ่าสายพาน timing น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายของเหลวทั้งหมดนะ อ่า ก็จะประมาณนี้เลยเครื่องเครื่องเดินนิ่งนะแล้วก็ยางฝาครอบวาล์วรั่วนะเดี๋ยวเก็บซีลยางซีลกาวใหม่ อ่าอันนี้ก็จะเก็บล้างให้ใหม่นะครับค่อยๆพอให้มันดูดีหน่อยครับ โอเค แล้วก็แบตต้องหาแบตมาอีกลูกหนึ่ง สภาพตามนี้นะ อ่า นี้หลังบ้านก็ แน่นๆหน่อยครับเนี่ย โอเคครับ
สำหรับคันนี้ฮะลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะฮะลูกค้าจากหจก.เกรียงไกรขนส่งด่วนนะฮะอุบลราชธานีอันนี้ลูกค้าให้เก็บงานเพิ่มนะถ่ายของเหลวทั้งหมดนะฮะเตรียมตัวส่งลงอุบลราชธานีนะฮะอ่ารถสวยๆไปเลยพร้อมใช้ครับ สภาพแบบนี้ ห้าหมื่น เท่านั้นครับอ่าอันนี้สนใจติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะฮะกับช่างต้นทาทาชลบุรี